สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ฝนพามาดูน้องวัวตัวใหม่นะคะ ฝนเพิ่งซื้อวันนี้นะคะคุณผู้ชม นางโดนสนตะพายใหม่นะคะ เล็บก็ตัดใหม่ เขาก็ทำนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ทำเขามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะคุณผู้ชม นางจะยังไม่กินหญ้านะคะ เพราะว่านางยังเจ็บอยู่ ราคาเบาๆค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ น้องวัวตัวใหม่ ซื้อตามงบงบน้อยนะคะคุณผู้ชม ได้ลูกวัวมาเลี้ยง น่าจะขวบ ขวบกว่าๆนี่แหละ ขวบสักเดือนสองเดือนนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ฝนว่ามันสวยดีนะคะ ชอบหน้าเขา ตอนนี้เขายังเจ็บแผลอยู่ที่เขานะคะคุณผู้ชม เขาจะไม่กินหญ้า เขาจะนอนอย่างเดียวเลยค่ะ ตั้งแต่ลงจากรถมา ฝนงบน้อยค่ะคุณผู้ชม ได้แค่นี้ก็เอาแล้ว นี่นะคะ รอยทำเขาใหม่ๆเลย คอเขาจะด่างๆหน่อยนะคะคุณผู้ชม นางจะผอมๆหน่อยค่ะ เพราะว่า น่าจะเป็นวัวฝูงค่ะคุณผู้ชม เพิ่งจะมาสนตะพาย ลืมกันยังเนาะ ฝนไม่ค่อยลงคลิปนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์ใกล้พังแล้ว ลงคลิปยากค่ะคุณผู้ชม วันนี้ลองลงคลิปดูไม่รู้จะได้หรือเปล่า นางก็จะนอนนิ่งๆนะคะ จะไม่ค่อยขยับตัวเพราะว่านางยังเจ็บอยู่ นอนในร่มครึ่งหนึ่งแดดครึ่งหนึ่งนะคะ ให้กินน้ำก็ไม่กิน ไม่กินหญ้า นอนอย่างเดียว ค่ะ คลิปนี้ก็ฝนพามาดูลูกวัวที่ฝนซื้อใหม่นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ <laughs> นางไม่ยอมลุกเลยค่ะคุณผู้ชม ว้าว ลุกแล้ว เครื่องดำค่ะคุณผู้ชม วัวนี้จะเป็นวัวโบ๊ทนะคะ ไปแล้ว ไม่ค่อยอ้วนนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นวัวฝูงค่ะ เจ้าของเขาจะเลี้ยงเยอะมาก เอาเชือกติดขา เชือกติดขาอีกแล้ว ราคาเบาๆค่ะคุณผู้ชม ซื้อตามงบค่ะคุณผู้ชม ว้า จะเดินมาชนเหรอ ค่ะ คลิปนี้ฝนก็พามาดูน้องวัวนะคะ ฝากกดติดตามสาวฝนโคกตูมด้วยนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ